สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องบ่าวสารคามเมื่อเอาครับห่างหายกันไปโอ้หลายเดือนอยู่สี่สองสามเดือนพุ่นหรอวะบ่ได้พ้อกันจักเที่ยเบิ่งดูอ้วนขึ้นบักอย่างคักเลยครับ อ้วนน้ำหนักขึ้นสิบโลครับปาดเฮ็ดกับข้าวกินกันซุคืน บ่กินเหล้าได้กินแต่กับข้าว มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเกษตร ประจำหมู่บ้านครับเกษตรอินทรีย์ ชื่อยายหนูครับเก็บเห็ดกับหมาน เฮ็ด ปลูกผักปลูกมีนี่ งามซุอย่างครับงามซุหม่อง มันบ่อย่างมันในตีสองตีสามก็ ตื่นขึ้นมาเฮ็ดสวน เพิ่นว่าเฮ็ดยามเว็นมันร้อนว่าซั่น <laughs> มันก็แม่นความเลาว่าอีหลีเด้เฮ็ดยามเว็นมันร้อนครับ สี่สระสี่สระปลูกไว้ของซุหม่องซุบ่อนเลยบักม่วง บักหุ่งบักสีดาบักสีดาคือฝรั่ง บักพริก ละมุด ผักขิกพริก โอ้มีซุแนวสิงไคตะไคร้ กะเพรา แบบ อิหยังล่ะ พืชสวนครัวนะครบวงจรเลยครับ เงินเข้ามาหาแกซุมื้อเด้ เงินเข้ามาหายายหนูซุมื้อครับ บ่ต้องเดินไปหาเงินเลยเงินย่างมาหาเองเขามาซื้อผักฮอดสวนครับผม เลี้ยงปลาพร้อม ไป ไปสัมภาษณ์ยายหนูกันเฮากำลังเฮ็ดสวนอยู่พุ่น
เว้ย
มาพบกับ ยายหนูครับ
โอ้ย
ปราชญ์ประจำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
เออ
เนี่ยบุกสีดา
หัวอาหารบ่ได้มาหวานให้ปลาเออเก็บกินรถเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาแต่ไปเอาเสียมมาเดี๋ยวมา
โอ้ เราห่อไว้อย่างดีเด้อพี่น้องพุ่นห่อไว้ซัว เอ๊ะย่างย่างอันตำมดแดงห้างมดแดง
เลี้ยงมดแดงน้ำตัวโจ
ย่างตำห้างมดแดง
ที่สุกแล้ว เลี้ยงมดแดงน้ำเพราะแม่นว่านี่
เดี๋ยวกินให้เบิ่ง
อันนั้นบ่มีอันนี้ดอก
อันนี้
อันนั้นได้เฮ็ดอีหยังเพราะว่า
อันนี้ท่านได้เฮ็ดอิหยัง
ฮะ
อันนี้ผักคิก
พระคีปลาพระคีบ่ทันได้ความสะอาด
อืม
เฮ็ดกระสูบน้ำใส่กระเขียวปุ๊บนั่นแหละนะ
น้ำบ่หดจักเที่ย บ่มีหดบ่ทันเฮ็ดสามสร้าง
ไปไปเฮ็ดทางพุ่นแล้วบ่ทันได้มาทาง
อ๋อพี่น้องไปไปเบิ่งบอกพี่น้องเขาไปเบิ่งทางพุ่น
นาวก็กำลังเป็นดอกหั่นแต่หน่วยน้อยก็หลายอยู่
อิหยังบักนาว ครบวงจร
นะ
มือมือหนึ่ง
โอ้บักม่วงนี่ก็ขายรุ่นแรกนี่ขายหมดแล้วนี่
อืม
บักม่วง
ขึ้นตื่นขึ้นมาเฮ็ดแต่ตีไหนก็ว่า
เฮ็ดแต่ปีไหนพัฒนาดูบ่ได้เด้อเพราะว่าอยู่นี่อยากเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดจังซี่นะ
ตลอดเวลาเลย
ตลอดเอาพัฒนาบ่ได้
อือฮึ
กำลังดึงน้ำใส่บักนาวมันเหี่ยวหน่วยน้อยมันหลายยันมันบ่ติด
ครับ
นี่ ยันบ่ติดอันนี้ก็กำลังลง
อืมบักละมุด
มา ละมุดซื้อมาสี่ต้นติดหมดเลยบักชมพู่กำลังสิออกดอกนี่
อืมชมพู่
ได้ดึงน้ำใส่หมู่บ้านนี่
เศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้ ได้มื้อหนึ่งได้จักบาทเขามาซื้อ ประมาณกัน
มื้อนี้น่ะ
ครับ
มื้อนี้บ่ฮอดสองร้อยขาดอยู่ กว่าบาทยี่สิบบาท
อืม อืม
อันนี้บ่ได้เก็บทงเนี่ยนี่
เออเขามาซื้ออยู่สวนเอง
แม่นอันนี้เข้ามาอยู่กับสวน
มื้อละสองสามร้อยบ่ต่ำกว่านี้
ก็ได้อยู่ซ้ำอยู่บ้างนี่แหละ
ครับโอ้
ขัดมันแน่ก็หลายกว่านี้อยู่ขัดมันเก็บเด้
อืม ครับครับแม่น เห็นบ่พี่น้องเงิน
อันนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าของมันบ่มัน
เงินเงินย่างมาหา
นี่แต่เงินยางมาหา
นี่เขาเอิ้นเงินย่างมาหาเด้บ่ได้ย่างไปหาเงินเด้นี่
เออเพราะว่าเลี้ยงควายเป็นหลักเลย
อืมเลี้ยงควายพร้อม
อาชีพ อาชีพแท้นั่นคือเลี้ยงควาย
อืมควายจักแม่
อาชีพ ควายตอนนี้สิบตัว
สิบตัว
อาชีพรองคือปลูกผักอาชีพหลักคือเลี้ยงควาย
มี มีเลี้ยงปลาพร้อม
ปลาหลายโพดปลานั่น
ครับ
เราเลี้ยงปลาเจ้าน้ำคุณ
สวนวันนี้ปรับปรุงแล้วตัวทั้งนี้ไหมเริ่มแปลนแล้ว
โอ้ก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหละนี่
อ๋อ
หางบ่ได้ทันได้หดอันนี้ลงคาเหลียง
อืมค่าเลี้ยง
ลงแต่คาเหลียงเท่านี้
โอ้ค่าเลี้ยงราคาดีตัวค่าเลี้ยงอย่างแพงเลย
คาเหลียงยังต่ำกว่าห้าสิบบาท
อืม
มันเหี่ยวแล้วบ่ทันได้เฮ็ดหดนี่ บ่ได้ย่างมาซองซ้ำนะสองมื้อสามมื้อ
ครับ
เอามาหน่อยมาแต่โคกก็เป็นเพราะเตียวนี่มีแต่ดึงมาได้โจนี่
ครับผักติ้ว ลงมาแต่โคกมาปลูกโอ้เข้าท่า
เพราะเตียวมีแต่ดึงมานี่ มันปงจนแก่แล้วนี่มันปงแต่ปีใหม่พุ่น
อืม เกิดเฉย
โอ้ดึงมาหมาหน่อยนี่ก็ก้นมาอยู่ห่างแต่ว่ามาซับนับกับเป็น
โอ้ คนปลูก <laughs> ว่าแต่หมาน้อยอัน <laughs> อันนั้น
นี่
อันนี้ต้นหมาน้อย
ผักติ้วนี่ดึงมานี่เป็นหมด มาต้น
อืม
นี่เดี๋ยวเฮ็ดจังซี่เดี๋ยวนี้ เหี่ยวหมดแล้วบ่ทันได้หด
เกษตรอินทรีย์ครับ
เว้าเลี้ยงแบบเพียงน่ะกินต้นเดียวนั่นบ่หมดนั่นคุณน่ะก็เก็บไปทงยางหูหิวนึงนั่น
อืม โอ้พริกราคาแพงตัว
ต้นเพิ่งนั่น
อืม มาพี่น้องตามติดชีวิตเกษตรอินทรีย์ครับ
อันอันนี้อันดอกม่วงแก้วขมิ้น
ขนขี้ฝุ่นมาใส่นี่เป็น
เป็นสองต้น
สองร้อยอีแตก มีสามสางสามหน่วยพุ่นเด้พี่น้อง
สี่
สี่
บ้านทั้งอีกสี่นี่เห็นไว้ที่สี่
โอ้ สี่ โอ้พี่ว่าได้สามสี่หน่วยพี่
อันนี้คือ อันนี้คือเลี้ยงกบ
ยังกบ
มองเลี้ยงกบ
บ่ทันได้ลงเนาะปีนี้
อันนี้บ่ทันได้ลงก็ละเขาเพาะอยู่แหละเขาจะแสงกำลังสิเพาะ
อันนี้บอกแตงแตงกวา
ปลูกกินบ่ได้ใส่สารเคมีทั้งสิ้นแต่ฝุ่นก็บ่ได้ใส่เด้อนี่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 
นี่แตงกวา อืม อันนี้ใส่ฝุ่น
รดน้ำธรรมชาติ
อันนั้นขึ้นช่าย
ขึ้นชายอันนั้นสลัดแก้วบ่ทันได้ย้ายออก
สลัด กำลัง กำลังเพาะ
อืมบ่ทันได้อันนี้ขยาย
ครับ อืม
แตงกัวก็ซักข้างให้เมื่อวานนี่แต่บ่ซักข้างยันไว้บ่งาม ไหนละค่อยหน่อย
เลยพี่น้อง เซียนเฮ็ดพร้อมเด้อนี่เซียนเฮ็ดประจำหมู่บ้านพร้อมเด้อนี่
พูดทั้งพูดทั้งบ่เพียก
ตีสาม มื้อนั้นผมมาตีสามเห็นแต่ พรวนดินอยู่นี่จวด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 อยู่นี่
โอ้ตีนไหนตีนตีไหนก็อยู่นี่เลยสิเป็นไรเส้นหน่อย
<laughs> มันบ่อย่างมัน มึงตัวหอม
บักเพี้ยเพี้ยกับบ่อึด
ต้นหอม ขายหัวได้เด้อนี่
อันนี้ขายดอกอย่างเดียว
ขายดอก
ขายดอกก็ต้นหอมนั่นกู้ไปเมื่อแล้วหอมแดง
อืม ครับ ขายดอกแล้วบัดนี้ขายหัวได้พร้อม
ขายต้นน้ำ
ขายต้น
อันทั้งหุ่นปักเขีย
คันมันแห้งคันมันแห้งแล้วมันลงหัวแล้วก็เอาขึ้นมาไว้เห็นบ่
บัวอันนี้มันบ่เป็นหัว
โอ้มันบ่เป็นหัว
บ่ได้หดอาทิตย์หนึงหรอเด้นี่ไม่ได้ต้นไหนต้นไหน
ครับ
อันคุณหกวันดกสร้าง บ่ได้เฮ็ดขายพวกเอง
เนี่ย เอาผักให้ปลากินอีกโอ้เขาท่า ปลายังกินผักปลาขาวน่ะ เอ๊ะเขาท่า ครับ
ก็ที่บ่ได้ใส่หวานใส่ยาต้นมันช่วยเฮาก็กินได้
อืม เขาท่า
บักฮุงก็เป็นแหว่ด้วยนั่น มันบ่ได้ฮด
ครบวงจรเลย
ทางนี้บ่ได้ฮดสามมื้อนี่
บ่ได้ซื้อเขากินเนาะโอ้เขาท่า
บ่บ่บ่ ปลาปูก็บ่ได้ซื้อ คือ แนวใส่ใส่เงินอันบักม่วงนี่เป็นสามรุ่นหรอเด้โจ้นี่
ครับ
บักม่วงปลานี่ไปเจ็บในลกมาปลูกสิ
พี่น้อง ไปเบิ่งบักม่วงป่าเป็นสามรุ่นแล้ว โอ้จิมเอา
ต้นเพชรกำลังเป็นดอกรุ่นแรกเมื่อไปแล้วรุ่นสองก็เหลืออยู่กับพริกกับปอยนั่นหน่วยใหญ่ก็เหลือไปกินบ่
โอ้ โอ้ยบ่ฮู้แล้วเอามาเฮ็ดไปเฮ็ดแกเพชรพอดีเลยนี่
นั่นมินเอานั่นแต่ว่ามินเท่านั้นมันที่ตกน้ำได้นั่นหน่วยใหญ่ๆก็มีพุ่น
โอ้ ครับ บักม่วงป่าตัวนี้
อันนี้บักม่วงเบาเขาเอิ้น
ม่วงเบา
มันไล่คุยหน่อยก็
มันน่ะ ปล่อยสิบตัว
เฮ้ยเฮ้ย
น่าเฮ็ดเก็บเฮ็ดได้มื้อละพันอีกวะเนี่ย โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง แล้ววันนี้ กำลังปลูกสิงไข่
ปลูกสิ่งไทยเอาแช่น้ำเอา
อืมแช่น้ำไว้ปรุงหากันปรุง
บ่แม่นแช่น้ำดอกอัน เก็บให้เขาเขาสั่ง สามกิโลแล้วมันเกินกันเลยสิปลูกต่อ
ครับอืมเกียบสุกอันนี้
เออ
เกียบสุก
นั่นบ่ยึดเปียวไปเอาเสียมเดียวเห็น
อืม
สิ่งไทยสิบเอ็ดโลมื้อนี้ พกให้แม่ค้าสิ่งไทยสิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดโล โลจักบาท
โลละสิบบาท
โลละสิบบาทอืม
แต่บักพริกขี้หนูสวนหมูหน่วยน้อยๆนั่นร้อยห้าสิบ
ครับ
หมูนี่กำลังปลูกนี่ก้นสั้นอันสวนแดงซุปเปอร์ฮอตนี่
อืม
ลงหาร้อยแล้ววะ
ลงห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น
เออเขาท่า
แล้วก็ที่ลงบักพริกเหลียงด้านทั้งปุ่นเพาะไปแล้วแหละพริกเหลียง
ครับ ห้าร้อยต้นเด้อพี่น้องยาวไปพุ่น
ก็ที่เต็มพูนแหละทุดบักเขียจำบักเขีย
อืมสี่หน่วยมันน่ะ ตะไคร่อ้อมสางอยู่เนาะ อ้อมสระเอ้อบักอย่างงาม
อันนั้นปลูกปีกาย ปลูกไปน้ำเรื่อยๆด้านทั้งมีปิดที่แล้วเพราะท่านเฮ็ดหยังเพราะว่ามันแรง
ครับ ปลูกต้นกล้วยพร้อมต้นนี้
แรงแล้วก็ควายบ่มีน้ำให้ทั้งนั้นบ่มีน้ำก็เลยเอาควายมาลงซานี่ก็เลย
อืม ครับ
ด้านทั้งนี้ควายขึ้นควายลงก็เลยบ่ทันเฮ็ดอีหยัง มาที่นี่ก็เลยได้โอกาสน้ำทั้งนั้นนี่ก็เลยล้อมทั้งนี้ก็เลยสิลงพักทั้งนี้
ปลูกแต่อันทั้งพี่หลายทั้งพุ่นบ่ได้มีเวลาให้เบิ่งเลย
บ่ทั้งนี้ให้มันเต็มก่อนจะค่อยสิไปทั้งพุ่น
อืม
เอาทั้งนี้ให้มันเต็มก่อน
ครับ
ทั้งนี้เต็มแล้วก็จังค่อยสิไปเฮ็ดความสะอาดป่าผักชี เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งก็เพาะไว้แล้วนะ
ครับ
ลงไว้แล้วเนี่ยสองถาดสอง
ผักคิก งามๆแต่กี้ขายได้จักบาทผักคิก มื้อละจักบาท
ผักชีส่งเขากิโลละร้อยคันละหน้าบ่ได้
อืม
ลังมือก็ลังเที่ยก็ได้ลอกละโลพุ่นเด้
ครับ บาท
หาลอกนั่น
ครับ
หาลอกหกลอกนั่นได้ลอกละโลพุ่นเดียว
อืม
แต่มันดอกเต็ม
อืมรายได้อย่างดีเลย
มันหนักช่วงตั้งแต่ลงเกี่ยวเขามาเขาก็เกี่ยวเองเนาะ
ครับ
เขาก็เกี่ยวเองตีพร้อม
อืม
ยังอยู่กองหนึ่งมาทันตีพุ่น
บักอย่างมันเลย
เขาก็เกี่ยวเองก็สิตีเอาเองพร้อมเดียว ปุ๋ยเม็ดเดียวก็บ่ใส่เด้นี่
อืม
นาทงนี่บ่ใส่ปุ๋ยพ่อเม็ด
ครับใส่ฝุ่นอย่างเดียว
ฝุ่นธรรมชาติ
อืม
ควายอยู่แต่ในนี่มันขี่ใส่หยังใส่จังซี่ก็ถือว่าฝุ่นอยู่ในโตนะ
ครับ
ก็เลยไล่สารให้ว่าซั่นต่อไป
อืม เข้าท่า นี่แหละคนสมัยแต่กี้ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละเนาะ
ปุ๋ยเม็ดเดียวก็บ่ใส่ อืมเตียวเองแล้วแล้วยามไหนก็สร้างมัน
ครับ
เขาบ่ได้จ้างเขาเงินมันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืม
แต่เมื่อยก็เซาเซาเมื่อยก็เฮ็ดต่อ
อืม ไอเดียดีตัวนี้ ความคิดดีพี่น้อง
ลางเที่ยขัดขี้คร้านแม่ก็เขามาถามกับตัวว่าบ่มี <laughs>
<laughs> ขี้คร้านลกว่าติ
มื้อวานนี่โทรเขามาหา
<chuckles>
หาสายมา
ครับ
โทรมาสั่งของอ่ะ
อืมสั่งผัก
บ่รับเลยมื้อนี้อีก
อืม
บ่ถือว่าโทรศัพท์ว่าสองมื้อสามมื้อแล้วบ่ถือโทรศัพท์น่ะทำยังแล้วลงมามาสั่งฮอดพี่
ครับ
ตะไคร้สิบโลเด้อว่าซั่น
อืมเอาไปขายตลาดเนาะ
เออ ถ้าสิบ่ถ้าสิว่าขี้คร้านก็จักจั่งไหน
อืม
บ่มีเด้อว่าซั่นก็จักสิว่าจั่งไหนเขาว่าตะไคร้สิบโลเอาให้มื้อนี้เด้อว่าซั่นก็ได้เอาให้ท่อนตัวสิบเอ็ด
บ่มี
มันเลยไปโลหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดโลเท่านั้น
ครับ บ่มีอั่นโดรนเนาะ เบิ่งภาพมุมสูง โอ้ บักอย่างงามเลยนี่
ดาวเลี้ยงบ่ทันได้บานให้ดาวเลี้ยงบานก่อน
ศีรษะนี่ อืม ปลูกดาวเรืองพร้อม
คุณเดียว
ดาวเรือง
ดาวเลี้ยงครับข้าวโพดกับบักพริก
เขาว่าขายดอกละบาทเนาะแม่นติดาวเรือง
บ่ปลูกให้มันปลูกไรแมลง
โอ้
บ่แม่นหวังว่าสิปลูกขายได้ปลูกไรแมลง
ฮ้วย คือไอเดียดีแท้
ปลูกไรแมลงนี่แหละมันขิวนี่แหละยามมันงดจังซี่มันก็กินมันออกนะ
ครับ แม่นบ่ อืม
มันก็แมงที่บ่มาใกล้ของเฮาจังซี่มันก็สิเฮาบ่ต้องลงสารเคมีนะ
ครับปลูกปลูก ปลูกแซมไปพร้อม
แม่นนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งไปหยัง
อือเข้าท่า
ดาวเลี้ยงซับเต็มนี่แล้วนี่
ครับ
หอมนี่ได้อย่างหลายนี่นี่กู้แล้วนั่น
เนี่ยปราชญ์หมู่บ้าน
สอง
ขนาด
สองไม้ไผ่สองลำไม้ไผ่สองลำเหรอ
อือขนาด ไล่แมลงก็ต้องปลูก
ดาวเลี้ยง
ดาวเรือง เอ้อ ได้ไอเดียแล้วพี่น้องเด้อ คันปลูกผักให้ปลูกดาวเรืองแซมพร้อม
โอ้เลี้ยงมดแดงไปเบิ่งหางมดแดงเด้อ
ครับ เป็นไข้บ่
โอ้ยยามนั้นสองหางเป็นกิโล
อืม
เว้าแล้วก็สิว่าคุยเมื่อกี้เขาว่าเดี๋ยวดาวเลี้ยงปลูกสัตว์
ครับ ดาวเรืองกำลังเกิดงาม
กำลังปลูกบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังดอกนี่บ่ได้หดสองมือกำลังมาหดเงาะกำลังซื่น
อืม
อืมเห็นว่าจังซี่มันสิเป็นเม็ด
นี่แหล้วมันมันไข่ไปมดแดงมันไข่ไป
มันบ่ทันได้ไข่แล้วช่วงนี้อีกจักหน่อยพู้นแหล้ว
เมษาพฤษภา
บ่ทันได้ฮอดเมษาปลายเดือนมีนานี่แหละไข่แล้ว
ไปเดือนมีนา
มันไข่ไว้อยู่
อืม
บัดนี้ตะกี้เลี้ยงมดแดงเอามันก็บ่ได้เลี้ยงยากเนาะ
ครับ เรื่องมดแดงบ่นี่
บ่ได้เลี้ยงยากเพราะหยังว่าติเศษอาหารเฮากินบ่หมดเฮาก็เอามาให้มันจังซี่นะเอาไป
อืม
เอาไปผาดก็งาบักม่วงก็หยังวางไว้เงาจังซี่มันก็ขนขึ้นไปกินเองราคาก็ดีเลี้ยงก็ง่ายคือมดแดง
เข้าท่าเนาะ
บ่หั้นนี่คนไหนถามก็ ถ้าสิเอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่จะไปเอาหม่องบ่ไข่เด้อแม่นหางซ้ำพี่ก็บ่ไข่เด้อคันหม่องมันบ่ไข่
ครับ
คันหม่องมันไข่หางซ้ำนี่ก็จุก
อืมไปเอา
<laughs> นี่
ไปเอามา
แม่น
หางส่ำนี้ก็ไข่
แม่น
อืม หางส่ำกำปั้น
แม่นคันหางบ่ไข่นี่ซ้ำกับคู่ถังกับบ่ไข่หม่องมันบ่ไข่ อยู่นี่เลยว่าแต่เหยาะเท่านี้
อืม
พี่กายไอ้เหวียนมัน
เดี๋ยว
เหยาะกับต้นดอกไม้อยู่นั่นนั่น มันลงเฟซคนไหนตั้งแต่ถาม
ลองรอมันไข่เรามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
<laughs> มันลงเฟซ อัน ต้น มหาอันอีหยังก็มันน้องแซงพุ่นมีแต่หางใหญ่ๆปีนี้มันอาหารสมบูรณ์
ครับ อืม
นี่ก็ต้นบักแซวนี่ก็ต้น
มะเขือเทศน้อยก็ปลูกแซมตั่วนี้
โอ้แดงจึงขึงถ้าพุ่นบักเขียเขียใหญ่พุ่น
อืม ครับ
พุ่นบักฮงเตี้ยใต้ต้นบักเขีย
อืม กำลังย้ายไปเรื่อย ห้าสิบต้น อือ ใหญ่ขึ้นเนี่ย
บักฮงก็ที่ห้าสิบต้นผู้ตัวรวมแล้วนี่ทั้งนั้นก็ทั้งนั้นซื้อมายี่สิบต้นเด้นั่น
ใหญ่ ครับ
เบี้ยละห้าสิบบาทซื้อมา ยี่สิบต้น ห้าสิบบาทซื้อมายี่สิบต้นทั้งนั้น
ใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวไปแต่พี่บ่เห็นดอกเพราะว่ามันใต้ต้นบักเขียมันเป็นบักฮงเตี้ย
ครับ
อันนี้ว่าบ่เตี้ยเด้มันหักเป็นหน่วยแล้วนั่น
อืม
ว่าบ่เตี้ยมันหักเป็นหน่วยอาจจะนั่นสิเตี้ยอีหลีอยู่เพราะติดดิน
เข้าท่า
มันติดดิน แต่ว่าหอมนี่ได้หลายคักอีหลี ยอมรับ หัวก็บ่เป็นหัวลอยในโจมีแต่หัวใหญ่ๆ
ครับ
ไปเบิ่งตัวอยู่เฮียนพุ่นแดงจริงๆมีแต่หัวใหญ่ๆมีแต่หัวใหญ่ๆหอมมันแทบสิบ่เสียเลยว่าหอมปีนี้มันได้หลายแล้วก็หัวใหญ่พร้อม
มี หัวใหญ่อีหลี <chuckles> หอม หัวใหญ่อีหลี มึงเอาเข้าใกล้ใกล้กล้องแหน่ดู พี่น้องดู
นี่ยังน้อยเด้นี่
น้อยอยู่ติ เอ
แม่นหมูงามๆนี่โอ้ยเย็นๆนวลว่าอีโทอีทางเลยหอม้อีหยังอุบาทอุบายเทแล้วว่า
้ โอ อันนี้บักหุ่งต้นเตี้ยครับ เป็นดอกเป็นหน่วยแล้ว เริ่มเป็นดอก
พูนเดี๋ยวเป็นหน่วยพูนเดี๋ยว
ไหน
พูนเดี๋ยวพูนเดี๋ยวถ้าพูนเดี๋ยวใหญ่
หน่วยใหญ่ไป เออ พี่เด้
พูน ใหญ่แล้วเดี๋ยวเรา แต่ว่ามันอยากเหนียวเด้อ
ครับ
บ่แม่นมันบ่แม่นมันฝรั่งดอกกับมันหมู่เขาเฮ็ดเส้นไฟหมู่เขาอันนี้นะ
หมู่มันเฮ็ดเฟรนช์ฟราย
แม่น
อืม บ่แม่นมันห้านาที
บ่
อืม
มันไข่มันอยู่ทางปุ่นหัวเลี้ยงเหลียงนั่นเป็นมันไข่
มันครับบักหุ่ง บักหุ่งพันธุ์เตี้ยเป็นหน่วยแล้ว
โอ้แต่ว่าพันหยังดอกเจ้าของปลูกสามขี่กระเยิม
อืม
บ่ได้ซื้อเข้ามานี่
เอ้อ มันเหมือน
บ่ได้ซื้อเข้ามาก็มาปลูก
อึ๊บ เอ๊ะเป็นหน่วยใหญ่แล้ว
นี่ก็คือกันนี่มีแต่เอาเบี้ยมันปลูกเองเฮ็ดเอง
ครับ
อย่างเป็นต้นเป็นต้นแม่หมดก็บ่ยากได้ตัว
เฮ็ดจั่งใด
ตอนเฮาก่อนเฮาสิปลูกนี่นะ เพราะว่าบักฮุงเฮากล้ากล้าเม็ดเป็นบ่เรา บัดเฮาสิปลูกเฮาเด็ดหากแก้วมันทิ้งมันสิเป็นต้นแม่หมดเลยบ่มีปลูกเพราะต้น
เด็ดรากแก้วมันทิ้ง
แม่น
โอ้ พี่น้อง เราได้ความรู้ใหม่แล้ว
เออ
เราต้องเด็ดรากแก้วมันทิ้งครับ
เออมันสิเป็นต้นแม่หมดเลย
สิเป็นตัวแม่หมด มันซั้นมันก็สิเป็นตัวผู้
เออ แม่นมันก็ซั่นสิปนผสมผสานกันนะ
อืม
ตัวแม่นี่คือว่าเขาลกแล้วหากมันขาดหากแก้วมันขาดเด้มันสิเป็นตัวแม่
ครับ
ไอ้คนบ่ฮู้เด้นี่ก็สิปลูกไปเลย
แม่นคือจั่งว่านั่นแหละ คือจั่งอั่นเราซื้อมาจากตลาดที่มันเพาะเม็ดขึ้นเองนั่น เป็นแต่ตัวผู้
อันนี้ปลูกเองมีแต่ต้นเมียแล้วเด็ดหากแก้วมันทิ้งเด้อบอกวิธีปลูกบ่แพงเอาโลด
ครับเออ อันที่ อันที่เราหว่านนะ เรา เรามาจาก
อันนี้คือสิแม่นพันธุ์ยาวว่ะนี่
ครับ พันธุ์ยาว
เออเพราะว่าหน่วยยาว
อันที่เราซื้อเราซื้อมาจากตลาดแล้วมันสุกอะนะ เราหว่านลง แล้วเราก็เอาไปปลูกเองมันเป็นแต่ตัวผู้อะนะ
นี่ อืม
มันเป็นดอก
เออคนบ่รู้จักปลูกมันก็สิเป็นจังซั่น
<laughs> เออ ว่าอยู่มีแต่เป็นดอก อันหมู่เขาเพาะไว้นี่เขาเด็ดรากแก้วมันออกแล้ว
หมู่เขาเพาะนี่ก็บ่ฮู้เขาสิเฮ็ดคือกันแล้ว
อาจจะ
บ่ฮู้คือกันเออ
เออ อาจจะ
อันนี้ปลูกลงก็เป็นต้นแม่หมดแล้วเพราะว่าเด็ดหากแก้วมันทิ้ง
ครับ มี
มดแดงกับสีมดแดงดำมันเป็นตัวผู้เด้ออย่าเอาหม่องมีตัวดำมามามาแพร่พันธุ์นะ
อืม ครับ
มามาขยายพันธุ์อย่าเอาหม่องมีแม่ดำมดดำมันคือมดตัวผู้มันสิมีปนกับมดแดงเด้มดสีแดงมันสิเป็นตัวแม่ให้หาเอาหมูตัวแม่แล้วก็หาหม่องไข่ใหญ่ๆมาปล่อยนี่โอ้ยเสียเด้อ
มดดำอะ อืม โอ้
บ่แพงเอาโลดบ่แพงเอาโลดบอกคนนี่บ่แพง
ได้ความรู้บักอย่างหลายเลยพี่น้อง ครับ
สิได้สิได้กินได้มั่ง
มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อ บอกต่อกันไปเรื่อยเรื่อย
โอ้
มันดอกจันบักอย่างงามเลยพู้น
อืมเบี้ยก็บ่อึดเด้
นี่
บ่อีหงปลูกปีเดียวก็ได้แจกเขากินว่าซั่นว่างั้นย่าง
โอ้บักอย่างงามเลย มีไอเดียอิหยังใหม่ใหม่บอกพี่น้องอยู่บ่
ก็บอกเรื่องมดแดงแน่เราก็เลี้ยงปลูกบักฮุ่งนี่แหละลางคนเขาบ่ค่อยฮู้แล้วเขา
ครับ อืม ครับ บักเขือ
บักเขียก็เก็บมื้อเช้านี่เมื่อวานนี่ก็เก็บเขามาซื้ออยู่กับสวน
ได้ขายซุมื้อ ได้ขายซุมื้อ
เมื่อวานก็ได้สองร้อยกว่าบาท
โอ้ เข้าท่า
มื้อนี้บ่ฮอดสองร้อยดี
ครับ
คุณเดี๋ยวหน่วยสุกเก็บไปกินเผื่อมันกินหรอก
เงินเข้าซุมื้อ บักเขือเทศก็บักอย่างงาม
ก็พอได้ใช้ กับอันนี้แหละเฮาก็บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมายยาเยอะเฮาก็บ่ได้อันนี้นะ
ครับ อืม บ่ได้ลง บ่ได้ อั่น
บ่ผักก็
บ่ได้เพิ่มต้นทุน
บ่คุณยังบ่ทันใส่เลยนี่
อืม ครับ
มะเขือก็เก็บซุมื้อแล้ว
มีแต่
กินเจ้าของก็กินอยู่นี่มื้อนี้ก็เก็บให้พ่อ
ครับ
เฒ่า
มีแต่ลงแรงอย่างเดียว
เฒ่าอีหยังก็เฒ่าเราเป็นผู้ซอยเรามาเบิ่งก็เก็บให้เราบักเขือมันเป็นบักเขือน้ำหยดเดี๋ยวนี้บ่แม่นบักเขือหยาดทิพย์
ได้ กับ ครับ อืม พันธุ์ก็บ่ค่อยได้ซื้อ
บ่พันก็เอาของเจ้าของเด้
โอ้ เข้าท่า
พันก็เอาของเจ้าของแล้วนี่
เก็บพันธุ์ไว้นำไว้ปลูกต่อไปอีก
กล้าบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ให้คนว่าสั่นกล้าตั้งหาหนานพุ่น
ครับ
มันบ่มีหม่องสิไปตัวนี้ปลูกเอาซ้ำนี่มันบ่ไหวคนเดียว
อืม ต้องใส่อันนั้นเลย
ฮะสปรินเตอร์นะ
แม่น <laughs> บ่มีคนมาเฮ็ดให้อีกว่าติ
บ่มีคนมาเฮ็ดให้อีก <laughs> นี่บักฮุงเตี้ยนี่
ครับ
นี่มันอยู่ใต้ต้นบักเขียซื้อมาเบี้ยละห้าสิบบาท
โอ้ บักอย่างแพงตัวนี้
อืม
สมกับว่าบักหุ่งเตี้ยอยู่ดอก
อ๋อมันสิเตี้ยมันอยู่ใต้ต้นบักเขียแม่
ครับอืม
แม่นสิเป็นหน่วยคาดินนี่สิคิดว่าหรอ
แม่นแล้วว่ะ มัน ต้นน้อยโพด
บ่ นั่นว่า
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนมันสิส่ำต้นหมู่พู้นแหล้วพู้น
นั่นว่า อันหมู่นั่นก็ก็เจ้าของตาเอาเองแต่ว่าในเขาให้มาเจ้าในเจ้าของกินทางว่าเห็นใน
บักหุ่งเตี้ย
อันนี้ควายเขานั่นขึ้นมากินนี่
ครับ
แต่แต่บ่ทันลอง
อืม
บักเขียน้ำหยดมันสิออกลูกทรงจะสิเด้
มันกรอบบ่
บ่ได้ฉีดหวานฉีดยาดอกนี่
อืม บักเขือน้ำหยด
มันสิเป็นทรงนี่บักเขียน้ำหยด
อืม บักเขือน้ำหยด
มันสิบ่เป็นนะ
ครับ มันสิบ่กลม
ดากมันสิเป็นเรียวๆ
มันสิบ่กลม
เออมันสิบ่คือหยาดทิพย์เด้
กลม มันก็บ่คือหมู่นั้นแม่นบ่
มันสิหวานกว่ากัน
อันอัน
นะ
อันนั้นหมู่กลมแม่นบ่
ไหนพันธุ์เดียวกันหมด
พันธุ์เดียวกัน
อืมเก็บไปแล้ว
อืมนั่นเด้
ไหน มันบ่งามหวะ
มันบ่งาม
อืม
อืม
แต่ว่าบ่แก่ได้นี่อ่อนนั่น
โอ้
มันสิหวาน
เสียงเปาะดีแท้
เออมันสิหวาน
แจ่วลาบ
เออยาบ่พอจักเที่ยนี่
หยาดทิพย์ว่าติ
หวานอันนี้ขาวๆนี่คือสารปรับปรุงดินนี่นี่
ครับ
สารปรับปรุงดินให้ดินมันร่วนนะให้บ่ให้ดินมันแข็ง
อืม ดินเหนียวบักอย่างดี
บ่ให้ดินมันแข็ง
เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่
น้ำผางนี่ปลูกมันเขียวได้นี่เพราะหยังว่าตีแต่ว่าเสียมันคุมดินน้ำขอบนี่
ครับ บ่ให้มันไหลติ
บ่ให้มันบ่แห้ง
โอ้
ให้มันคุมดินไว้บ่ให้มันแห้ง
มันสิซุ่มตลอด
ให้มันซุ่มตลอด
โอ้ เข้าท่าเนาะ
กะว่าปลูกมันเขียวกะว่ามันค้างดอกจะหน่อยกะว่ายงยงอันนี้แล้วสิใส่ฝุ่นแล้วก็สิใส่ปุ๋ยแล้วก็สิเอาเฟียงมากบ กองเฟียงเตรียมไว้แล้วฝุ่นปลูกบักพริกให้มันแล้วก่อนเฮ็ดหมู่นี้แล้วจังค่อยสิไปเฮ็ดความสะอาดทางพุ่นทางพุ่นจังค่อยสิขึ้นสีให้เบิ่งให้เห็น
ครับ อืม ครับโอ้
นั่นเด้
เดี๋ยวเฮ็ดทางพู้นแล้วก็หมู่นี้ก็ใหญ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกพี่น้อง
หมู่นี่ทางพุ่นเขียวทางนี้ก็สิได้ได้ผลได้ได้อีหยังก็ได้ผลได้อันนี้นะได้ขายนะ
เรากลับมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง เออ ได้ผลผลิต
ทางนี้ก็สิได้ขายเออทางนี้ก็สิได้ขาย
เออได้ผลผลิตขาย ทางนั้นก็สิ
ทางพุ่นเขียวทางนี้ก็สิได้ขายตอนนี้ก็
ได้งามสลับกันสลับกันไปเรื่อยครับ
แม่น ตอนนี้ก็สิได้ขายคือดอกหอมนี่สิได้เก็บตลอดดอกหอมสิได้เก็บตลอดช่วงนี้เด้
อืม ครับ
ช่วงนี้ได้เก็บดอกหอมตลอดบางนั่นก็ผักคะน้าเพราะว่าทางเทิงลงของเต็มนะ
อืมช่วงหนาวว่าหั้นนี่ผักคะน้า
แม่นผักคะน้ากับผักกวางตุ้งมานี่มาทิ้งช่วงมาลงบักพริกนี่
ครับก็เลยบ่
ก็ได้ขาย
ก็เลยบ่ว่าง
บ่ว่างได้ขายดอกหอมอยู่
อืม ทางพู้นก็เลยบ่ได้ไปเบิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้บ่เก็บดอกหอมส่งเขาเพราะหยังว่าสิสิเก็บไปซอยงาน
ครับ
งานในบ้าน
ครับ
เก็บไปซอยเขา
ช่วยงานในบ้าน
อันนี้ประมาณนี้ก็ก็สิบ่เก็บส่งแม่ค้ามื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ก็เอาแต่ตะไคร้กับบักเขียมื้อนี้ก็ได้ขายแต่ตะไคร้กับบักเขียเพราะว่าหลายกว่านั้นเฮ็ดบ่ทัน
อืม
หลายกว่านั้นก็เฮ็ดบ่ไหวเพราะหยังว่าติมันหลายแนวมื้อนี้ตะไคร้ก็สิบเอ็ดโล
ครับ สิบเอ็ดโล เก็บอีกบัดนี้ ปอกให้เขาอีก
อืมปอกให้เขาเหลือเฮ็ดเรียบร้อยแต่งกล้วยนั่นสิอ้อมมาทางนี้ก็ยังหลายเติบอยู่
อืมครับ ใหญ่ขึ้นก็ได้กินตั่ว ได้ขายพร้อม
ได้กินได้ขายเนี่ยใบตองขายดี
อืม ครับ ใบตอง เออ แม่นนะ
ใบตองนี่ตัดบ่ทันเลย
อืม
ด้านท่านั้นก็ยังปลูกเมื่อเราได้ฟังท่านั้นเห็นบ่น่ะสูงสูงนั่นก็ต้นไม้
ครับ เข้าท่าเนาะ
ปลูกไว้หมดแล้วนั่น
อิหยังก็ได้ขายตั่วหนิ
ก็ใบตองนี่แม่ค้าเขาเขาห่อสุ่มนะเขามาเอา
ครับ
ตัวเขาห่อส่งก็มาเอาใบตอง มาเอาก็เที่ยละสองร้อยเที่ยละร้อยห้าสิบ
อืมเป็นราคาหมดเนาะ
แม่น
อืม
เขาก็โทรมาสั่งก่อนบักเขียเงินน่ะก็ได้ขายได้นั่น
ได้ ครับ
บักเขียเงินแม่ค้าตำมั่ว เข้ามาจังซี่เขาสิได้บักยอพร้อมบักยอพันธุ์ใหญ่อยู่ในสวนนั่น
ครับ
บักยอมีอยู่สองต้นเขาก็ได้บักยอแล้วได้บักเขียเงินได้กล้วยพร้อม
ได้บักยอได้บักเขือหื้นพร้อมเอาไปตำบัดนี้
เอาไปตำมั่ว
อืมได้ขายซุอย่างเลยพี่น้องเว้ามานี่
อืม
มีเก็บหมดตัวนี้
บักม่วงป่านที่มันเป็นจังหุ่นอยู่ได้ขายสองหุ่นแล้ว
ผักเออ ขายบ่ฮอดบักม่วงป่าพร้อม
บักม่วงป่าได้ขายสองหุ่นก็ยังว่าบังเอิญว่าปีนี้บัดเป็นไว้นะ
ครับ คือผักสวนครัวมีครบวงจรทุกอย่างเลย เดี๋ยว งวดหน้าสิพามาเบิ่งความงามของทางพุ่นกับทางนี้ครับก็สิใหญ่พอดีก็สิได้ขายพอดี ถือว่ามื้อนี้ได้ความรู้บ่มากก็น้อย สำหรับ ไอเดียเฮ็ดพืชสวนครัวครับเศรษฐกิจพอเพียง
ปลูกกล้วยนี่ก็อยากได้เขี้ยใหญ่ก็บ่ยากอยากได้เขี้ยน้อยก็บ่ยาก
ครับเฮ็ดจั่งใด
กล้วยนี่ ถ้าอยากได้เขี้ยใหญ่ให้ปลูกหน่อน้อยให้ปลูกหน่อน้อยๆถ้าอยากได้เขี้ยน้อยให้ปลูกต้นใหญ่
ครับ โอ้
มันเป็นหยังจั่งค่อยเป็นจั่งซั้นว่าติต้นใหญ่นี่บ่พอค่ามันก็ถอกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขี้ยมันก็สิบ่ใหญ่มันก็สิน้อย
เออ
คันเราปลูกต้นน้อยๆจั่งซี้ซั่วมันสิใหญ่มันก็สมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นแม่นบ่ล่ะมันก็สิเขี้ยใหญ่
แหมเข้าท่าเนาะโอ
เออ อ้ยากได้หน่อหลายก็บ่ยาก
ครับได้
งุ้ม
ได้
งุ้มหัวลง
อืม
ให้ตัดให้ปลูกแต่หัว
ครับ
ถ้าอยากได้หน่อหลายนี่ให้งุ้มลงหน่อมันก็สิขึ้นกากซากได้บัดนี้
แตกขึ้น
เออแต่ขึ้นกากซากขยายพันธุ์ได้หลายเป็นสิบพู้น
เอาเอาเอา ขยายโอ้เข้าท่าครับพี่น้อง
อืม บ่ยากเฮ็ดของ
อืม
อยู่บ่ได้อัน
ได้ความรู้ไปบ่มาก ก็น้อยเด้อมื้อนี้ บ่มากบ่น้อย หลายเติบ พี่น้องครับ อันนี้เป็นหม้องขายผักครับเพิ่นจะเอามาวางไว้ขาย เวลาผักได้หลายเพิ่นก็จะมาวางขายมื้อนี้แล้วก็นั่งขายครับ ช่วงช่วงเห็ดช่วงหน้าฝนดีดีขายเห็ดพร้อมขายผักพร้อม ผมอย่างหมานเลย เป็นไงครับ ได้ไอเดีย หรือว่า วิธีใหม่ๆในการปลูกผักไปครับที่เบิ่งมา รับ เอาไปใช้กันเบิ่งเด้อรับรองว่า เกิดแท้ผมว่านี่เพราะว่าเพิ่นเป็นกูรูด้านผักนะครับ นี่แหละครับหม้องขายผัก ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งทางพุ่นนำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นี่เด้อครับท่านจะบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ